ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้อยู่เคหะร่มเกล้าลาดกระบังนะครับอยู่ ตรงบริเวณ อู่รถปอสายแปดนะครับที่เคหะร่มเกล้านะครับหน้าบริษัทก้องกังวานกาดจำกัดตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับ หน้าก้องกังวาน บริษัทก้องกังวานกาดนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ผมพาทุกท่านมาดูตู้ปันสุขนะครับ ตู้ปันสุขนะครับมอบให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่พนักงาน เค เค จี นะครับบริษัทก้องกังวานกาดจำกัดนะครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนที่ออกไปด้านหลังเคหะร่มเกล้านะครับ ส่วนทางนี้ก็จะไปทางตลาดเกรียงไกรนะครับไปทางโน้นนะครับมาดูตู้ปันสุขกันนะครับนี่ครับ อ่ามีของ มีขนมนะครับมีไข่มีมาม่านะครับคุณผู้ชมครับนี่ นี่ครับ อ่ามาเอาไว้ให้พี่น้องนะครับใน เคหะร่มเกล้านะครับคุณผู้ชมครับ ในเคหะร่มเกล้านะครับที่ถ้าพี่น้องอยากจะได้ก็ขอเชิญหยิบได้เลยนะครับพี่เขาบอกนะครับ นี่นะครับตู้ปันสุขเคหะร่มเกล้านะครับคุณผู้ชมมี อะไรบ้างนะครับมีขนม อ่ามีผงซักฟอกมีไข่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับเขาบอกว่าหยิบให้แต่พอดีนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับใครจะมาหยิบก็ขอเชิญได้เลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเซเว่นอีเลฟเว่นของตึก อ่าแฟดแฟดเขาเรียกว่าแฟดนะครับแฟดของการเคหะนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับ อ่าถ้าใครอยากนั้นก็ขอเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ